สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกหนึ่งไลฟ์นะครับ สวัสดีครับมาเจอกันอีกหนึ่งไลฟ์นะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นกระตุดนะครับ เป็นกระตุดหลวงพ่อเตียงนะครับ ปี 2495 ถึงปี 2460 กระตุดพร้อมบัตรนะครับ กระตุดพร้อมบัตรสมาคม1ใบนะครับ กระตุดพร้อมบัตรสมาคม1ใบหลวงพ่อเตียงนะครับ เลี่ยมอย่างดีเลยนะครับ กระตุดหลวงพ่อเตียงนะครับ
ตังมามาข้าวของไหลมานะชาริติสิทธิสังฆังกิตังมามาเงินทองไหลมานะชาริติสิทธิจะมหาลาภังภวันตุเม
กระตุดหลวงพ่อเตียงนะครับ
วันทามิอาจาริยันจะ
นี่ครับ บัตรสมาคม1ใบนะครับวัดเขาพระรูปช้างนะครับ
นา
กระตุดหลวงพ่อเตียง1ใบนะครับ
เตชาสิทธิมังสังวสาธรังสิทธิพุทธังกิตังมามาผู้คนไหลมานะชาริติสิทธิธรรมังกิตังมามาข้าวของไหลมานะ
กระตุดหลวงพ่อเตียงนะครับ
สิทธิสังฆังกิตังมามาเงินทองไหลมานะชาริติสิทธิจะมหาลาภังภวันตุเม
สายเหนียวนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับนี่ครับกระตุดหลวงพ่อเตียง พร้อมบัตรสมาคม1 ใบนะครับพร้อมบัตรสมาคม 1 ใบนะครับ
วันทามิอาจาริยันจะมายานามังพุทยา
กระตุดหลวงพ่อเตียงวัดเขาพระรูปช้างนะครับ พร้อมบัตรสมาคม1ใบนะครับ
วสาธรัง สิทธิพุทธังกิตังมามาผู้คนไหลมานะชาริติสิทธิธรรมังกิตังมามาข้าวของไหลมานะชาริติสิทธิสังฆังกิตังมามาเงินทองไหลมานะชาริติสิทธิจะมหาลาภังภวันตุเม
ดูใกล้ๆนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ตุดหลวงพ่อเตียงวัดเขาพระรูปช้างนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายะมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัสสุริโตเวสสัมพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวายะมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหัง
ครับสวยงามนะครับ พร้อมเรียกกระตุดเงินนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัสสุริโตเวสสัมพุสสะ
พร้อมเรียกกระตุกเงินนะครับนี่ครับ
พุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวายะมา
เอา 8,000 บาทนะครับ
ท้าวเวส
8,000 บาทนะครับ กระตุดหลวงพ่อเตียงนะครับ 8,000 บาทนะครับ
นะโมพุทธายะ
เอา 8,000 บาทนะครับกระตุดหลวงพ่อเตียง
โนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัสสุริโตเวสสัมพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
8,000 บาทนะครับ 8,000 บาท รายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ครับนะครับ รายการที่2ก็เป็นกระตุดเช่นเคยนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโต
รายการที่ 2ก็เป็นกระตุดอีกเช่นเคยนะครับ เครื่องรางนะครับ
อิฉามินาสังสีโมภุมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติภุมมา
นี่ครับ กระตุด3กษัตริย์หลวงพ่อทบนะครับ
ภาภวัน
ชนแดนนะครับ ปี 2500เรือ3กษัตริย์นะครับ
มหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติทุกขามะอุนะโมพุทธายะวิรัชโยวิรโคนายัง
นี่ครับ กระตุด 3กษัตริย์หลวงพ่อทบนะครับ
วิราคาสีวิราคาสาวิรา
พร้อมบัตรรับประกันพระแท้1ใบนะครับปี 2500 นะครับ
อิวา โหสัพติ
ปี 2500 นะครับ
เพ็งเพ็งพาพาหาหาลือลือสัมปติชามินาสังสีโมภุมมาจะมหาเทว สัพเพยักขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปัญโยมหาลาโภภวันตุเม
เอา 6,000 บาทนะครับดอกนี้เอา 6,000 บาทนะครับ
มิเตพาหุหติพุทธามา
6,000 บาทนะครับ ดอกนี้เอา 6,000 บาทครับ
ทายาวิราทายโยวิราโค
พร้อมบัตรรับประกัน1 ใบนะครับ
วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสา
6,000 บาทครับ
วิราอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวาโหสัพปติชามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัพปติชามินาสังสีโมพรมาจมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
เก็บอย่างดี แป๊บนะครับ รายการต่อไปนะครับก็เป็นกระตุดเช่นเคยนะครับ
มหาปัญโยมหาลาโภ
กระตุดหน้าผากเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปี 35นะครับ
เตพาหุพุทธามาอุนโมพุทธายาวิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธศาสวาโหสัพปติชามิ
กระตุดหน้าผากเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ดอกนี้ค่อนข้างสวยนะครับ
เพงเพงพาพาหาลือลือสัพปติชามินาสังสีโมพรมาจมหาเทวาสัพเพยถา
ดอกนี้ค่อนข้างสวยนะครับ เก็บดีครับ เอา 4,500 บาทนะครับ ดอกนี้ 4,500 บาท พร้อมบัตรรับประกัน1ใบนะครับพร้อมบัตรรับประกัน
ทิลาภา
สามารถตรวจสอบบัตรได้นะครับ
โยมหาลาโภภวันตุเม
สามารถตรวจสอบบัตรได้ตามเว็บไซต์ที่หน้าบัตรเขียนเลยนะครับ
เตพาหุ พุทธามาอุนโมพุทธายาวิราทาโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสวาโหสัพปติชามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือ
4,500 บาทครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นกระตุดนะครับ
สัพปติชามินาสังสีโมพมาจมหาเทวาสัพเพยถาปรายันติพมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปัญโยมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธามาอุนโมพุทธายาวิราทาโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมานีมามาพุทธสาสวาโหสัพปติชามิเพงเพงพาพาหาลือลือสัมปติชามินาสังสีโมพมาจมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปัญโยมหาลาโภภวันตุเม
เป็นกระตุดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับกระตุดหลวงปู่ศรีนะครับ วัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ ตัวนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ ปี 14น่าจะเป็นปี กระตุดหลวงปู่ศรีนะครับ กระตุดหลวงปู่ศรีนะครับ ปี 2514 ครับ นี่ครับ กระตุดหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำมูลนาคนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับสวยเดิมเลยครับ
มิเตพาหุหติพุทธามาอุนโมพุทธายาวิราทาโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสา
12,000 บาทนะครับเอา 12,000 บาทพร้อมบัตรรับประกันนะครับ บัตรรับประกันสามารถตรวจสอบตามเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ
วิราอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวาโหสัพปติชามิเพงเพงพาพาหาลือลือสัมปติชามินาสังสีโมพมาจมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปัญโยมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธามาอุนโมพุทธายาวิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมานีมามาพุทธสาสวาโหสัพปติชามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัพปติชามินาสังสีโมพมาจมหาเทวาสัพเพยัก
แป๊บนะครับ แป๊บนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเครื่องรางนะครับ หลวงพ่ออิ่มนะครับ หลวงพ่ออิ่มผสมเนื้อทองผสมครับปีประมาณ 2470 ถึง 2480 นะครับ
มาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปัญโยมหาลาโภภวันตุเม
วัดหัวเขานะครับ พ่ออิ่มนะครับวัดหัวเขานะครับ
มิเตพาหุหติพุทธามาอุนโมพุทธายาวิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมานีมามาพุทธสาสวาโหสัพปติชามิเพงเพงพาพาหาลือลือสัมปติชามินาสังสีโมพมาจมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติภมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
น่ารักเลยครับน่ารักเลยครับ ต้องบูชาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ ทางฝั่งหลวงพ่ออิ่มผมเอา 5,000 บาทนะครับ
มหาปัญโยมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธามาอุ
ผู้อิ่มเอา 5,000 บาทนะครับ
นะโมพุทธายาวิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะ
เพราะบัตร รับประกันสมาคม1 ใบนะครับ เนื้อทองผสมครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณนะครับ
มานีมามาพุทธสาสวาโหสัพปติชามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือ ขอบารมี
รายการต่อไปนะครับ เป็นเครื่องรางล้วนๆเลยนะครับเป็นเครื่องรางล้วนๆเลย
นะมามีมามหาราภาอิ
กระตุดหลวงพ่อทบนะครับวัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับเนื้อทองเหลืองกระตะกั่วเชือกถักนะครับปี2516นะครับ
วา วา วาวาปั เอหิอาคาเฉยยะอิติมีมานะมามีหังนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสักสุวรรณังวารชตังวามณีวา
เอา 4,500 บาทนะครับเอา 4,500 บาทครับ
วา อาทังวาปัทังวาเอหิเอหิอาคาเฉยยะอิติมีมานะมา
4,500 บาทครับ
นะมามีมามหา
พร้อมบัตรรับประกัน1ใบนะครับ
พุทธสักสุวรรณังวารชตังวามณีวาธนังวาอิชังวาอาทังวาปัทังวาเอหิเอหิอาคาเฉยยะอิติมีมานะมามีหังนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสักสุวรรณังวารชตังวามณีวาธนังวาอิชังวา
โอเคนะครับวันนี้ขอจบเป็นแค่นี้ก่อนนะครับโอเคนะครับ
เฉยยะ